กลับมาต่อการสปอยซีรีส์ SKY Castle วิมานวาดฝันนะครับ เฮนาที่โทรไปแต่ก็ไม่กล้าพูดอะไร หมอจุนซาที่จำเบอร์นี้ได้ ก็ถามว่าใช่อึนเฮใช่ไหม ป่านนี้จะโทรมาทำไม ผมขอโทษนะ แต่เรื่องของเรามันจบไปตั้ง18 ปีแล้ว อย่าโทรมาหาผมอีกเลย ก่อนจะวางสายไป ซอจินก็แอบฟังที่สามีตัวเองคุยโทรศัพท์อยู่ อาจารย์คิมที่ตามสืบเรื่องครอบครัวของอูจู ก็มาบอกกับซอจินว่า ซูอิมเคยแต่งงานมาแล้วก่อนหน้านี้ ซอจินที่รู้เรื่องก็เอามาเมาส์กับจินฮีว่าที่ไม่ให้อูจูเรียนพิเศษ คงเป็นเพราะไม่สนใจเรื่องเรียนของอูจูเพราะไม่ใช่ลูกของตัวเอง แล้วก็ฝากจินฮีไปเชิญซูอิมมาร่วมงานด้วย เฮนาที่ร้อยวันพันปีไม่เคยจะทำดีกับเยซอ แต่ตอนนี้กลับเข้าหาเยซอและทำดีด้วยต่างๆนานา และเฮนาก็รู้ที่เยซอแอบชอบอูจูอยู่ ส่วนเยซอก็สงสัยว่าทำไมเฮนาถึงเปลี่ยนไปตั้งแต่แม่ของเธอเสียไป อาจารย์คิมที่อ่านหนังสือที่ซูอิมแต่งก็ทำให้คิดถึงลูกสาวของตัวเอง ที่ในอดีตเป็นเด็กร่าเริงสดใส แต่เกิดอุบัติเหตุขึ้นทำให้ได้รับความกระทบกระเทือนที่สมอง จนนอนโคม่าอยู่หลายเดือน แล้วพอฟื้นขึ้นมาก็มีอาการผิดปกติ วันที่เกิดอุบัติเหตุ อาจารย์คิมก็รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น งานเลี้ยงที่เยซอได้ประธานนักเรียน จินฮีก็เปิดประเด็นเรื่องที่ซูอิมเอาเรื่องของยองเจไปเขียนนิยาย ถ้าเขียนก็ต้องมีพื้นหลังเป็น SKY Castle แล้วถ้าเขียนจริงๆ ได้ขออนุญาตจากหมอปาร์คหรือยัง แต่ซูอิมก็ปฏิเสธว่า ไม่ได้เขียนข่าว แค่เขียนนิยาย ไม่ได้เอาเรื่องของยองเจมาเขียนตรงๆ แต่จะใช้ SKY Castle เป็นพื้นหลังในนิยาย อาจารย์ชาที่ได้ยินก็โมโห เพราะจะทำให้ SKY Castle ที่สั่งสมชื่อเสียงมาเสียหาย แต่ซึงฮเยกลับไม่เห็นด้วยกับคนอื่น เพราะเห็นว่ามีเด็กที่เป็นแบบยองเจมีตั้งเยอะแยะ อยู่ในวัยที่ควรมีความสุข แต่กลับถูกพ่อแม่มาขัดขวางความสุข สังคมก็ควรได้รู้ผ่านนิยายเรื่องนี้ อาจารย์ชาก็ขู่ว่าถ้าเขียนนิยายเรื่องนี้จริงๆ ก็จะทำการฟ้องร้อง บรรยากาศในงานก็เริ่มไม่ค่อยดีจนทำให้งานเลี้ยงต้องเลิก งานเลี้ยงที่จัดขึ้นก็เพื่อให้คนอื่นมารุมซูอิม ให้ซูอิมไม่มีทางสู้ แถมซอจินยังถากถาง เรื่องที่ซูอิมไม่ใช่แม่แท้ๆของอูจู และไม่เคยมีลูกแท้ๆเป็นของตัวเองเลยด้วยซ้ำยังมาทำเป็นปากดี แต่ซูอิมก็ไม่ล้มเลิกที่จะเขียนนิยาย และเริ่มจะหมดความอดทนกับซอจินแล้ว ซอจินโทรหาจินฮี ให้ล่ารายชื่อผู้คนในหมู่บ้าน เพื่อไม่ให้ซูอิมเขียนนิยาย ถึงจะใช้ชื่อปลอม แต่ถ้าเขียนบรรยายว่าเป็นหมู่บ้านของครอบครัวหมอ search ดูในเน็ตแป๊บเดียวก็รู้ว่าเป็นที่นี่ ถ้าคนนอกรู้ว่าเราทุ่มเงินตั้งมากมายเพื่อจ้างโค้ชมาสอนลูก เรื่องเอ็นมันเป็นเรื่อง sensitive เราต้องโดนรุมประณามแน่ๆ หมอฮวังเห็นภรรยานั่งพิมพ์นิยายก็เข้ามาถาม ว่าที่ทำแบบนี้เป็นเพราะยอนดูใช่ไหม เคยเห็นคนรูปเก่าๆของยอนดูก็เลยห่วงว่าจะยังทำใจไม่ได้ ซูอิมก็นั่งเศร้า และบอกว่าฉันคงทำใจไม่ได้หรอก จะลืมได้ยังไง อาจารย์โจก็มารายงานให้อาจารย์คิมฟังว่า ซูอิมเคยเป็นครูฝึกสอนมีเด็กคนหนึ่งเครียดทำเกรดได้ไม่ดีจนทำร้ายตัวเอง แต่ครูประจำชั้นก็ไม่สนใจที่จะแก้ปัญหาให้ และยังห้ามให้ซูอิมไม่ให้ไปยุ่งกับเด็กคนนั้นแล้วตอนนั้นเด็กคนนั้นก็ฆ่าตัวตาย ซูอิมก็เลยรู้สึกผิดที่ตัวเองไม่สามารถช่วยอะไรเด็กคนนั้นได้เลยอาจารย์คิมจึงคิดขัดขวางไม่ให้ซูอิมมายุ่งกับเรื่องของยองเจ จึงนัดเจอกันที่สุสานฝังศพของมายองจู ซูอิมถามว่าทำไมถึงสอนยองเจให้แก้แค้นพ่อแม่อาจารย์คิมก็เล่าให้ฟังว่ามายองจูมาบอกทีหลังว่ายองเจเคยเข้ารับการบำบัดกับจิตแพทย์แต่ยองเจไม่มีกระจิตกระใจจะท่องหนังสือคุณอาจจะบังคับให้ใครไปริมแม่น้ำก็ได้แต่คุณบังคับให้เขากินน้ำนั้นไม่ได้ มายองจูไม่ยอมขอร้องให้เขายอมกินน้ำให้ได้ทำยังไงก็ได้ให้ทางมหาลัยรับแกถ้าจะทำได้ฉันก็พร้อมที่จะให้ทุกอย่างตอนนี้ยองเจเครียดเพราะฉันไล่กาอึนออกจากบ้านจะเอาเรื่องที่ไล่กาอึนออกจากบ้านหรือเรื่องที่เขาเกลียดฉันก็ได้อาจารย์คิมก็ถามว่าต้องการให้ยุเขาให้เกียรติคุณแม่น่ะหรอ แน่ใจแล้วหรอคะมายองจูก็ตอบตกลงเพราะคิดว่าเดี๋ยวเขาเข้ามหาลัยได้ ยองเจก็จะดีขึ้นเอง แล้วก็จะเข้าใจว่าที่ฉันทำทุกอย่างก็เพื่อแกอาจารย์คิมก็บอกว่าเขาผิดเอง ที่ยอมใช้วิธีตามที่แม่ของยองเจบอก คิดว่ายองเจจะดีขึ้นเองความสัมพันธ์ในครอบครัวจะดีขึ้นฉันบอกกับตัวเองเสมอว่าจะไม่ให้เด็กคนอื่นต้องเป็นเหมือนยอนดู ซูอิมได้ยินก็ตกใจอาจารย์คิมก็บอกว่ารู้จักกับยอนดูเพราะเคยเป็นติวเตอร์ให้ซูอิมที่ไม่อยากได้ยินเรื่องของยอนดูอีกก็ขอตัวกลับบ้านไปก่อนที่จริงแล้ววันที่แม่ของยองเจมาบอกเรื่องที่ยองเจป่วย เขาไม่ได้ขอร้องอะไรเลย ไม่ได้พูดถึงการแก้แค้นเลยด้วยซ้ำทั้งหมดเป็นความคิดของอาจารย์คิมเอง เฮนาเห็นเยบินกับซูฮันติวหนังสือกันก็เลยเข้าไปช่วยติวซูฮันที่เห็นเฮนาสอนสนุกก็คิดอยากจะให้มาสอนติวหนังสือให้ที่บ้าน แต่เฮนาก็บอกว่าสอนหนังสือให้ได้แค่คนเดียวเพราะเขาต้องเรียนหนังสือด้วยเยบินได้ยินก็รีบวิ่งกลับบ้านมาขอแม่เพื่อให้จ้างเฮนามาติวหนังสือให้ แต่แม่ก็ไม่อนุญาตเพราะเฮนาเป็นแค่เด็กมัธยมปลาย ซอจินก็นึกถึงที่เยซอบอกว่าเฮนาชอบทำตัวแปลกๆตั้งแต่แม่ของเธอเสียไป ก็เลยสงสัยว่าเฮนาต้องมีแผนอะไรแน่ๆ หรือว่าเขาจะรู้ว่าเธอเป็นคนบอกให้แม่ของโดฮุนบอกให้เธอถอนตัวไปครั้งก่อน แต่พอโทรถามแม่ของโดฮุนแม่ของโดฮุนก็ว่าไม่ได้บอกอะไรเลย ซอจินจึงเอาเรื่องของเฮนามาปรึกษาอาจารย์คิมอาจารย์คิมเลยสั่งให้อาจารย์โจ ตามดูเฮนาไว้ตลอด24ชั่วโมง อาจารย์โจตามดูเฮนาไปเรื่อยๆตามสถานที่ต่างๆและยังแอบเข้าไปค้นห้องของเฮนาจึงทำให้อาจารย์คิมได้รู้เรื่องทั้งหมดของเฮนาว่าเธอต้องการอะไรกันแน่อาจารย์คิมก็บอกกับซอจินว่าให้รับเฮนามาสอนเยบินที่บ้านเพราะจะช่วยทั้งเรื่องการเรียนของเยบินและจะช่วยกระตุ้นเยซอเพราะมีคู่แข่งอยู่ตรงหน้า ซอจินก็ไม่เห็นด้วยที่ต้องทำอะไรวุ่นวายขนาดนั้นแล้วจะต้องจ้างโค้ชไว้ทำไม ซอจินเอาเรื่องเฮนามาบอกกับเยซอ เยซอก็โวยวายที่แม่จะเอาเฮนามาอยู่ในบ้านเฮนามาดักเจอซอจินที่จะมารับเยบินก็ยื่นข้อเสนอให้ไปสอนเยบินที่บ้าน3เดือนรับรองว่าเยบินต้องสอบเลื่อนระดับได้ถ้าไม่ได้ขึ้นระดับสูงภายใน3เดือน ก็ไล่ออกจากบ้านได้เลยแล้วค่าจ้างที่จ่ายมาก็จะคืนให้ แต่ซอจินก็ปฏิเสธข้อเสนอของเฮนา อาจารย์คิมไม่พอใจที่ซอจินกล้าขัดความคิดของเขาไม่รับเฮนาเข้ามาอยู่ในบ้านก็สั่งให้เยซอเข้าไปห้องทำสมาธิมั่นใจว่าตัวเองจะทำได้100คะแนนเต็มแต่พลาดทุกครั้งเพราะมั่นใจในตัวเองเกินไปเฮนาไม่มีแม่แล้วยิ่งต้องมุ่งมั่นมากกว่าเดิมคิดว่าจะชนะเฮนาได้ไหมล่ะการสอบ final ครั้งนี้อย่าเชื่อใจตัวเองเป็นอันขาดแม้ว่าจะมั่นใจในคำตอบก็ต้องระแวงไว้ก่อนคิดถึงข้อสอบวรรณกรรมเกาหลีที่ทำผิดเพราะเธอไม่รู้แน่หรอจงระแวงสงสัยในความคิดของตัวเองเธอจึงจะชนะเฮนาได้ วันนี้มีประชุมหมู่บ้าน ซอจินก็โทรมาเรียกซูอิมให้ไปร่วมประชุมซูอิมก้าวเข้ามาทุกคนในห้องก็มองมาที่เธอเหมือนว่าเธอเป็นตัวปัญหา อาจารย์ชาก็เริ่มประเด็นที่ประชุมครั้งนี้เหตุจากซูอิมจะนำเรื่องสลดใจ ในบ้านของหมอปาร์คไปตีพิมพ์ลูกบ้านทุกคนจะลงชื่อคัดค้านไม่ให้มีการเขียนนิยายเล่มนี้และวันนี้ก็อยากจะฟังคำตอบว่าจะเขียนนิยายเล่มนี้ต่อไหมแต่ซูอิมก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เขียนเรื่องของยองเจโดยตรงและทุกคนจะกลัวอะไรหรือกลัวคนอื่นจะรู้ว่าทุ่มเงินมหาศาลเพื่อให้ลูกๆได้เข้ามอดังซอจินก็สวนขึ้นว่าถ้าคนอื่นได้รู้เรื่องของบ้านยองเจทุ่มเงินหลายร้อยล้านวอน เพื่อจ้างคนมาสอนจะเป็นยังไงต้องนึกถึงคนที่เขาไม่มีบ้างสิซูอิมก็เลยตอบกลับว่าที่คนจนไม่ควรได้รู้เรื่องนี้หมายความว่ายังไง ซอจินก็ถามว่ารู้แล้วดียังไง รู้ไปแล้วก็มีปัญญาจ่าย ไม่รู้จะดีกว่าซูอิมก็โมโหว่าเธอก็รู้ดีนี่ว่าคนที่ไม่มีมันเป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างความเห็นแก่ตัวของเธอทำให้เธอไปปั่นหัวทุกคนมาเล่นงานฉันแต่ทำไมต้องอ้างว่าเห็นใจคนจนลืมตอนที่ไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมแล้วหรอ ต้องขายเลือดวัวทุกคนในที่ประชุมก็ตกใจที่ได้ยินเรื่องที่ซูอิมพูดซอจินก็มองหน้าของสามีตัวเองที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามแต่สามีก็ไม่พูดอะไรเลยใช่ฉันเคยขายเลือดวัวพ่อของฉันมีร้านอยู่ติดกับโรงฆ่าสัตว์ทำไมไม่พูดไปซะเลยล่ะ ว่าฉันเคยชื่อควักเมียยางขนาดเธอยังเป็นแม่ใหม่ให้อูจูได้เลยฉันเปลี่ยนชื่อเพื่อปกปิดอดีตมันผิดตรงไหน เรามาคุยเรื่องของยองเจเธอนอกเรื่องทำไมทุกคนที่นี่มาเพื่อคุยเรื่องของเธอไม่ใช่เรื่องของฉันวันนี้ต้องเข้าข้างพี่มยองจูเรากลับช่วยอะไรไม่ได้เลยคนที่นี่ก็หัวใจสลาย มีแต่เธอที่โชคดีที่ได้ย้ายบ้านมาอยู่ที่นี่เพราะครอบครัวของเขามีเหตุและยังจะเอาเรื่องของเขาไปหากินอีกเหรออาจารย์ชาก็เข้ามาห้ามไม่ให้เรื่องเลยเถิดไปมากกว่านี้และให้เวลาซูอิม3วันที่จะให้คำตอบเรื่องนี้ด้วยหมอจุนซานเดินหนีออกไปจากที่ประชุมส่วนซอจินก็เดินตามออกไป จินฮีที่สนิทกับซอจิน ก็ถามกับซอจินว่าสรุปแล้วคืออะไรเรื่องที่จบจากซิดนีย์ก็คือโกหกเหรอ เรื่องที่ของใช้หรูๆที่บ้านที่ตกทอดจากคุณแม่ก็โกหกเหรอแต่ซอจินก็เดินหนีไปไม่พร้อมที่จะคุยอะไรทั้งนั้นหมอจุนซานก็ด่ากับซอจินว่าทำไมไม่ประกาศใส่ไมค์ไปเลยซะล่ะว่าพ่อคุณเป็นพ่อค้าขายเลือดวัวพ่อค้าขี้เมาวันๆดีแต่จะหาเรื่องซ้อมลูกซ้อมเมียซอจินก็บอกว่าดูคุณสินั่งเงียบตลอดเลยไม่คิดจะช่วยอะไรเลย ถ้าเมื่อกี้คุณพาฉันเดินออกมาก็คงจะไม่ต้องขายหน้าไปมากกว่านี้คงกลับทำให้เขามีประเด็นให้เมามากขึ้นแล้วยังไงความผิดฉันเรื่องยังไงที่ฉันเกิดมามีพ่อแม่จนมันก็ไม่ใช่ความผิดของฉันเหมือนกันคุณและคุณแม่พากันอับอายเรื่องพ่อของฉันฉันแค่เล่นตามบทที่คุณอยากให้เป็นเพื่อรักษาหน้าของคุณ ตอนที่ความจริงถูกเปิดเผยคุณก็ควรจะปกป้องฉันบ้างทั้งสองคนทะเลาะกันเสียงดังมากขึ้นซอจินก็ขอร้องสามีว่าให้เบาเสียงลงเพราะไม่อยากให้ลูกๆได้ยินแต่ที่ไหนได้เยซอยืนดูทั้งคู่ทะเลาะกันมาตั้งนานแล้วซอจินตามเยซอไปห้องเพื่อจะอธิบายแล้วคุณตาคุณยายที่เจอที่ออสเตรเลียคือใคร คุณตาคุณยายที่ส่งของขวัญให้หนูทุกปี นั่นก็ตัวปลอมเหรอแม่ทำเพื่อหนูตรงไหนไม่อยากมาอ้างหน่อยเลยซอจินเลยบอกว่าเธอเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ดีเลยไม่อยากให้ลูกของเธอต้องมาเจออะไรแบบเธอพ่อแม่แบบนั้นมันเป็นปมด้อยของแม่มันอาจจะกลายเป็นปมด้อยของลูกด้วยแล้วไหนแม่บอกหนูว่าได้ยีนฉลาดมาจากพ่อกับแม่เอะอะก็พูดถึงยีนฉลาดยีนฉลาด แล้วแม่เกิดมาพร้อมกับยีนฉลาดเหรอแม่มีพ่อที่ขี้เมาแถมยังจน หนูก็เลยได้ยีนแย่ๆแบบนี้มาไงสุดท้ายซอจินก็ต้องมานั่งร้องไห้เสียใจ เพราะไม่มีใครเข้าใจและเห็นใจเธอเลย อาจารย์โจรู้เรื่องที่เยซอบอกว่าแม่ของเธอชื่อควักมียาง ก็เอามาเล่าให้อาจารย์คิมฟัง อาจารย์คิมก็สั่งให้อาจารย์โจเข้าข้างเยซอเพราะอยากให้เยซอเล่าให้ฟังทุกเรื่อง อาจารย์คิมก็ทำตัวเป็นคนดีตีสนิทกับแม่ของอูจูโดยใช้เรื่องของยอนดูแล้วก็ใช้เรื่องอุบัติเหตุที่ทำให้เธอสูญเสียลูกไป มาตีสนิทกับแม่ของอูจูจนทำให้แม่ของอูจูเห็นใจซอจินไปที่ไหนก็มีแต่คนจับกลุ่มนินทาเธอซูอิมก็เลยอยากจะขอโทษซอจินที่พูดเรื่องของพ่อเธอวันนั้น แล้วก็อยากขอโทษที่เข้าใจอาจารย์คิมผิดไป จึงอยากจะไม่เอาประเด็นของตัวยองเจมาเขียนนิยาย แต่อยากจะเปลี่ยนมาเป็นเขียนเรื่องของพ่อแม่เขาแทน ซอจินก็เลยโทรถามอาจารย์คิมเรื่องที่จะช่วยซูอิมเขียนนิยายแต่อาจารย์คิมก็บอกว่าเป็นแผนที่จะขัดขวางไม่ให้เขียนนิยายถ้ายิ่งล่ารายชื่อฟ้องก็จะทำให้เป็นข่าวดังถ้าเป็นข่าวก็จะไม่เป็นผลดีกับเยซอแต่เห็นช่วงนี้เยซอหงุดหงิดไม่ค่อยมีสมาธิ มีเรื่องที่บ้านอะไรหรือเปล่าแต่ซอจินก็ปฏิเสธว่าไม่มีอะไร การสอบ final ของเยซอก็ไม่ค่อยมั่นใจในการสอบเพราะถูกอาจารย์คิมปลูกฝังความคิดในห้องทำสมาธิให้ผลที่ออกมาก็ไม่ค่อยดีเยซอก็ยิ่งเครียดมากขึ้นอีกและอิจฉาเฮนาที่สอบได้คะแนนเต็มและตอบถูกทุกข้อ อาจารย์ชาก็ดุลูกที่สอบได้คะแนนน้อยกว่ารอบที่แล้ว ซอจุนก็บอกว่าเห็นเพื่อนเครียดเรื่องเกรดเลยแบ่งแนวข้อสอบให้เพื่อนอ่านอาจารย์ชาก็ยิ่งโมโหบอกว่านั่นคือสนามรบทำแบบนั้นก็เหมือนแบ่งกระสุนให้ศัตรูซึงฮเยก็บอกว่าสามีกดดันลูกมากเกินไปควรจะเชื่อมั่นและเชื่อใจในตัวลูกและซึงฮเยก็สอนลูกว่า ทำดีแล้วแข่งกับตัวเองก็พอถ้ามองคนอื่นเป็นศัตรูจะทำให้เราไม่มีเพื่อนเลยสักคนเยซอเครียดกลัวจะเอ็นไม่ติด แล้วก็เอาแต่โทษแม่ของตัวเองที่ทำให้เธอเป็นแบบนี้ส่วนหมอจุงซานก็โทษแต่ภรรยาของตัวเองที่ทำให้ลูกสอบได้คะแนนไม่ดี อูจูกับเฮนามาปั่นจักรยานด้วยกันก็เจอเยซอที่กำลังเดินเล่นอยู่ในหมู่บ้านก็เข้าไปทักเฮนาจึงพูดเรื่องที่ขอไปติวหนังสือให้เยบินที่บ้านเพราะตอนนี้ห้องเช่าของเธอกำลังหมดสัญญาอูจูก็เลยคิดจะช่วยแต่เฮนาก็ปฏิเสธเพราะเกรงใจและหันไปบอกกับเยซอขอให้เธอไปสอนเยบินที่บ้าน ย่าของเยซอก็ขับรถผ่านมาขัดจังหวะพอดี ย่ามาต่อว่าซอจินกับเรื่องที่เกิดขึ้นจนกระทบผลการเรียนของเยซอ ก่อนที่ครอบครัวของสามีเธอจะรู้ความหลังของซอจิน เธอก็โกหกเพราะถ้าบอกความจริงไปแม่สามีก็คงจะให้เธอไปทำแท้งที่ทำกับอึนเฮแฟนเก่าของหมอจุงซาน
เหมือน
ซอจินเข้าไปพบอาจารย์คิม เพื่ออยากรู้สาเหตุที่เยซอเกรดตก อาจารย์คิมก็เสนอให้เอาเฮนาเข้าไปอยู่ในบ้าน เพื่อจะทำให้เยซอมีแรงกระตุ้นมากขึ้น และจะทำให้เยซอแข็งแกร่งมากขึ้น ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ก็ฝากเพื่อนๆติดตามผมใน EP ต่อๆไปด้วยนะครับ